หลายคนเนี่ยถ้าทำงานออนไลน์จะดีมากๆในราศีมีนนะคะ งานของเราเนี่ยมันเด่นมากขึ้นมันปังมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคู่นะคะ มีโอกาสสูงมากๆ อาจจะได้เจอคู่ที่เป็นมี soul connection นะคะ สวัสดีค่ะชาวราศีมีนนะคะ มาดูกันว่าดวงเดือนมกราคมนะคะ ปี 2025 คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็โมมองว่าหลายราศีเนี่ยดวงค่อนข้างดีนะคะ รวมถึงคนราศีมีนด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันเป็นดวงโดยภาพรวมของดวงดาวนะคะ ดังนั้นก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ก็ดูโดยใช้วิจารณญาณแล้วกันนะคะ แล้วก็ดูเพื่อใช้เป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าอยากจะดูจริงๆโมแนะนำให้ไปดู transit chart ซึ่งเป็นดวงส่วนตัวของตัวเองจาก birth chart จะดีกว่านะคะ มันจะได้เป็นดวงของเรา 100% เนาะอ่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าเดือนมกราคมคนราศีมีนเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆหลายคนเนี่ยถ้าทำงานออนไลน์จะดีมากๆในราศีมีนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้จิบจับอะไรนะคะ แล้วคนรู้จักเรามากขึ้นหรือว่างานของเราเนี่ยมันเด่นมากขึ้นมันปังมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคู่นะคะ มีโอกาสสูงมากๆ อาจจะได้เจอคู่ที่เป็นมี soul connection นะคะมีแบบมีความสัมพันธ์ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ หรือแบบเหมือน destiny ที่ต้องมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในแต่ละเรื่องแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยจริงๆ ถ้าสมมติว่าคุณสามารถทำงานของคุณให้ไปอยู่ในสายออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการได้เดินทางบ่อยๆ อาจจะไม่ได้เป็นออนไลน์ก็ได้ เช่นงานที่ต้องแบบขับรถเดินทางเที่ยวต่างประเทศ พวกงานสจ๊วตแอร์นะคะ หรือว่า sales marketing อะไรเงี้ยที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือว่าต้องมีการเดินทางหรือ movement เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการที่คุณจะทำงานให้ประสบความสำเร็จเนาะ เพราะจริงๆมีนเนี่ยถ้าคุณมีลัคนามีนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย MC ของคุณนะคะ หรือว่าการประสบความสำเร็จก็จะอยู่ในเรื่องของธนูอยู่แล้ว ก็คือการได้ ใช้ชีวิตนะคะ ได้ experience ทำงานไปด้วยเดินทางไปด้วยนะคะ การมีศึกษาอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นจากการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ ทีนี้ในมุมในเรื่องของการงานเนาะ การสื่อสารของคุณเนี่ยจะมีโอกาสมากๆที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในอะไรที่มัน impact มากขึ้น เนื่องจากมันทำมุมองศาที่ดีกับบ้านที่ 11 ก็คือในเรื่องของชุมชนหรือว่าสังคมโซเชียลมีเดียนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำเนาะสำหรับคนราศีมีนนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะปังมากขึ้นในโลกออนไลน์นะคะ หรือคนรู้จักคุณมากขึ้นเนี่ย คุณต้องกล้าที่จะโชว์ความเป็นตัวตนของตัวเอง แล้วสื่อสารออกไปนะคะ การสื่อสารเนี่ยมันก็ควรจะเป็นการสื่อสารที่พูดอย่างมีเหตุและผลนะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็คนมีนเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความ intuitive อยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่ spiritual อยู่แล้ว การสื่อสารของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นการสื่อสารแบบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนะคะ เกี่ยวข้องกับ spiritual นะคะ มันเป็นอะไรที่อยู่แล้ว แต่เสริมนิดนึงก็แค่ทำให้มันดูมีหลักการมากขึ้น ดูจับต้องได้ ดูมีเหตุและผล มันไม่ได้ลอยอย่างเดียวค่ะ สมมุติว่าเราพูดเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี้ย เราก็อาจจะต้องมีชาร์ตให้เขาเห็นนะคะพลังงานระดับสูงคืออะไร ระดับต่ำคืออะไร พูดในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ก็มีภาพประกอบนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าคุณทำงานสายนี้นะคะ แล้วอยากให้เกิดความน่าเชื่อถือ ก็อาจจะต้องมีแบบรีวิวลูกค้านะคะ หรือว่ามีใบ รับประกัน certificate ว่าฉันจบทางด้านนี้มานะคะ มันก็จะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ แล้วก็โมมองว่าจังหวะนี้ถ้าสมมติว่าคนที่ทำงานสายจิตวิญญาณ หรือคนที่ทำงานสายครีเอทีฟนะคะ เช่น graphic design นะคะทำงานเว็บนะคะ ออกแบบนะคะ หรือคนที่ทำพวกแฟชั่นก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะเป็นเดือนที่ปังมากๆนะคะสำหรับตัวคุณนะคะ ที่คุณจะขยับขยายให้คนรู้จักคุณได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็งานที่จะทำให้คุณได้เงินดีนะคะ ก็คืองานที่เราเป็นนายตัวเอง หรือสามารถบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้เนาะถ้าคุณเคยอ่านหนังสือเงินสี่ด้านนะคะ จริงๆ คนที่ มีการเงินที่แบบ abundant เนี่ยมันก็จะต้องอยู่ฝั่งของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็น employee เป็นเจ้านายตัวเอง หรือว่าคนที่เป็น investment หรือคนที่ลงทุนนะคะ ดังนั้นถ้าคนที่สามารถทำงานอยู่ในฝั่งนี้ได้ มันก็จะทำให้คุณมีการเงินที่ค่อนข้างดี แล้วก็ในช่วงปลายเดือนนะคะ North Node นะคะที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยจะย้ายกลับเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นตัวตนของคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยโมมองว่าหลายๆ คนเนี่ยเหมือนคุณเองเนี่ยถ้าอยู่ในเส้นทางอาชีพของตัวเองอยู่แล้ว อยู่ใน life purpose อยู่แล้วนะคะ มันจะยิ่งทวีคูณมากขึ้น จะทำให้คุณเด่นมากขึ้น หรือว่าดังมากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าคนยังไม่สามารถที่จะเข้าใจว่าตัวเองจะต้องทำอะไรโมว่ามันเป็นจังหวะที่ดี เพราะว่า North Node เดินถอยหลังเนี่ยมันเหมือนเข้ามีนมีนคือการตื่นรู้นะคะ spiritual นะคะ หลายๆ คนนะคะ หลาย ๆ ราศีเนี่ยก็จะให้step คล้ายๆกันก็คือจะได้กลับไปนะคะ ในการที่จะค้นพบจิตวิญญาณของตัวเอง หรือว่าค้นพบตัวตนของตัวเอง เพื่อจะหาเส้นทางอาชีพหรือว่า life purpose ของตัวเองได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินจริง ๆ การเงินไม่มีอะไรน่าห่วงมากนักนะคะ แต่ว่าก็อาจจะคล้ายๆ หลาย ๆ ราศีก็การเงินอาจจะเสียให้กับคนในบ้านครอบครัว หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบ้านเลยจริง ๆนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยอาจจะเสียในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาหรือการพูดนะคะ โดยเฉพาะการพูดอะไรด้วยสิ่งที่มันเป็น มันเหมือนแบบยังไงดีอะเราอาจจะแบบเป็นคนใจดีอะเป็นคนที่แบบ empathy เข้าใจคนอื่น บางทีเราก็อาจจะดูแบบโลกสวยเกินไปอะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียเงินกับเรื่องนี้ได้นะคะ หรือแบบมันอาจจะเกี่ยวข้องกับ การวาจาที่มันเป็นวจีกรรมอะค่ะ มันอาจจะส่งผลทำให้คุณเสียเงินได้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานสายออนไลน์โซเชียลมีเดียเนาะ แล้วคุณทำงานสายจิตวิญญาณด้วยการพูดในสิ่งที่คุณควรจะรู้จริง ๆ หรือเข้าใจมันจริง ๆ ไม่ได้จำมาหรือว่าเป็นอะไรที่คุณต้องชัวร์ว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูก หรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิด karmic นะคะ debt หรือว่าคุณอาจจะต้องเสียเงินแทนที่จะได้เงินกลับมานะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังเนาะแล้วก็ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกคุณอาจจะได้เจอ soul tie นะคะ เจอ soul connection นะคะ คนที่เกิดมาเพื่อบิวตัวเราอะค่ะ สมมุติว่าบางคนถ้าสมมติมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ แต่งงานแล้วนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณกับคู่เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ดีมากๆ balance กันมากๆ อาจจะมีช่วงเวลาในการที่จะได้คุยกัน เพื่อจะจัดระบบระเบียบครอบครัวหรือจัดระบบความสัมพันธ์นะคะ แบบอาจจะมีความคุยกันเรื่องของอะไรที่มัน detail มากขึ้น ลึกมากขึ้น บริหารจัดการความสัมพันธ์มากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็โมมองว่าคุณเนี่ยจะเป็นตัวเองที่มีความสุขมากๆเลยในเดือนนี้นะคะ ทั้งจากคู่เองหรือว่าตัวตนของตัวเองเองก็ตามนะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขในตัวเองมาก แต่ว่าอาจจะต้องมีวินัยในตัวเองหน่อยนะคะ ในการที่จะทำอะไรบางอย่าง เพราะบางทีคนมีนก็อาจจะเป็นคนที่ช่างจินตนาการนะคะทำอะไรแบบด้วยความรู้สึกหรืออารมณ์ feeling เป็นหลักดังนั้นเนี่ยก็เป็นควรเป็นเดือนที่ควรจะมีวินัยกับตัวเองในการที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมองว่าคุณอาจจะได้เจอคู่ที่เป็นคู่แบบอย่างน้อยก็soulmate นะคะหรือคนที่มา support คุณเป็นคนที่อาจจะคุณเคย manifest ขอ หรือว่าขอ divine ขอ God เอง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอาจจะนับถือนะคะ ในการที่จะได้เจอคนที่ใช่ของตัวเอง คนที่รู้สึกว่ามัน connect กันจริง ๆ ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ deep จริง ๆ หรืออารมณ์ชอบคนนี้จริงๆอ่ะจากจิตวิญญาณของคุณนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เจอนะคะ แล้วก็คนมีคู่อีกนิดนึงนะคะ ถ้ากูสมมติว่าคุณกำลัง create อยากทำอะไรร่วมกันนะคะ ก็เป็นจังหวะนี้ที่ในการวางแผนนะคะ เพราะมองว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ จริงๆ คนที่จะเจอ soul connection ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่ในเส้นทางที่ใช่ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วถ้าคุณได้เจอคนที่เป็นเส้นทางที่ใช่ของตัวเองเนี่ย มันจะนำความ abundance หรือมั่งคั่งมาให้กับคุณทั้งคู่มากๆเลย มีโอกาสที่จะ create อะไรบางอย่างร่วมกันแล้ว มันจะนำความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้กับคุณกับคู่ได้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับคนราศีมีนเนาะมีอะไรที่ต้องระวังอีกไหมนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยโมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ big impact มากนักนะคะเพราะว่ามันมี retrograde ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะตัวตนของตัวเองนะคะหรือว่าการเปลี่ยนการเปลี่ยนงานนะคะหรือไม่ต้องใจร้อนกับตัวเองมากนักใช้เวลากับตัวเองเยอะๆนะคะในการที่จะมีความสุขกับณปัจจุบันนะคะแต่ว่าสิ่งที่เด่นมากๆก็คือในเรื่องของคู่นะคะโดยเฉพาะคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึก happy หรือฟินมากในเรื่องของความรักนะคะก็หวังว่าจะชอบเนาะสำหรับชาวราศีมีนถ้าสนใจนะคะอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถดูได้ที่ description box ด้านล่างนะคะหรือว่าถ้าจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับโมด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ